สวัสดีค่ะ วิถีภูไท channel ค่ะ สวัสดีพี่น้องสมงสบอนะคะ ป้าเพกอะไรกับข้าวค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะ มาเบิ่งป้าเพกับข้าวป้าเพได้เผลอมานี่นะคะ ตอนนี้ป้าเพกำลังจะโละผักขมพร้าวค่ะพี่น้อง ผักขมพร้าวเฮาลวกกะแซ่บเฮาอ่อมกะแซ่บค่ะ อ่อมเสื้อหอยกะแซ่บอ่อมเสื้อหนังกะแซ่บเอ้ย ขออภัยหลายๆค่ะพี่น้องอ่อมเสื้อหมูกะแซ่บค่ะ อันนี้นะป้าเพว่าจะโละกินกับป่นกับปูหรือป่นอีปูสันนะค่ะพี่น้องผักกับก็ไม่ได้เพลหลายค่ะได้สองอย่างเลยค่ะผักกาด ผักกาดซอยเลยว่าผักกาดหินค่ะพี่น้อง เอาเดี๋ยวป้าเพกับโค โละผักขมก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อวันนี้นะคะ มาเด้อมากินข้าวแลงนะป้าแพรค่ะพี่น้อง กินป่นอีปู ป่นกะปู กับผักขมพร้าวค่ะพี่น้องกับข้าวใหม่ ถ้ามากินข้าวเด็กกินข้าวแลงน้ำเดียวนะพี่น้องเนาะ อ้าวเดี๋ยวป้าแพรขออนุญาตโละไปด้วยค่ะวันนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ แค่นี้ก่อนนะคะ ตอนนี้ป่นอีปูป้าแพรก็ได้แล้วเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องมาเด้อกินข้าวแลงนะป้าแพรค่ะ ป่นกระปูค่ะพี่น้อง กับผักกาดผักกาดน้อยสันนะบ้านป้าแพรนะฮ้องผักกาดน้อยค่ะนี่นะผักกาดซอย กับผัก ขมพร้าวค่ะพี่น้อง ผักขมค่ะอันนี้นะผักป้าแพรโลกค่ะพี่น้อง จะโลกกระแซบค่ะ มาเด้อค่ะกินป่นอีปูค่ะป่นกะปูกะปูก็มันๆเลยค่ะพี่น้อง กับผักกาดน้อยแซ่บๆเลยค่ะผักกาดซอยมาเด้อค่ะพี่น้องเด้อกินกับข้าวใหม่ บ้านพี่น้องได้กินข้าวแลงกับเผอเนาะจ้าวันนี้นะ มาเด้อมาโหมพาแลงนะป้าเพค่ะพี่น้อง เอาถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อแพ่วิถีภูไท channel ด้วยนะคะ กินข้าวแลงน้ำเดือดแซ่บๆด้วยค่ะพี่น้องเด้ออยู่คืออยู่ไกลก็ฮักเพลงกันคือเก่าเด้อ นี่ค่ะข้าวใหม่ป้าเพค่ะพี่น้อง อันนี้นะนึ่งข้าวกอขอค่ะ เมื่อเช้านี้ป้าเพกับนึ่งนึ่งข้าวก่ำเสื้อบาทแล้วค่ะพี่น้อง ข้าวก่ำกับส่วนมากก็ไม่ได้พวกกินน้ำค่ะมีแต่ ส่วนมากหลักๆกับป้าค่ะพี่น้อง ลุงกับลุยไส้เพิ่นกับมีกระดอค่ะ ป่นอีปูมาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ กินข้าวแลงกับป่นอีปูกับป้าเพฉันนะค่ะพี่น้อง สายติบข้าวปลาค่ะยาวๆ กะปูยามนี้นะเพิ่นสิมันมัน ส่วนมากสีแม่ไข่ค่ะพี่น้องแม่ไข่ค่ะได้หลายโตอยู่จ้ะ ป้าแพรซื้อค่ะป้าแพรยังไม่ทันได้ไปขุดดอกมื้อนี้นะซาวบาทค่ะพี่น้องก็ถือว่าได้หลายอยู่จ้ะ ผู้เลิศมักเมนูนี่ค่ะมาเด้อค่ะพี่น้องเด้อกิน น้ำเดียวค่ะกับข้าวใหม่หอมหอม หอมหอมข้าวใหม่ป้าแพรก็นิ่มนิ่มเลยค่ะพี่น้องนี่นะ นึ่งใหม่ๆฮ้อนๆอยู่จ้ะ มาเด้อสมองสุบอนค่ะ อยู่เมืองนอกเมืองนากะ สงสัยสิลืมสิลืมป่นกะปูแล้วบ่หรือว่าแนวเลยค่ะพี่น้อง มาเด้อมื้อนี้ป้าแพรกินเพื่อสู้คนสุคนค่ะพี่น้องสมองสุบอนเด้อ โละผักอันนี้กะ อันนี้นะโละแค่ห้านาทีค่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเพิ่นสิเปื่อยไว้ค่ะเพิ่นจะโละเพิ่นจะนึ่งได้หมดค่ะอ่อมสู่หอยก็แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องเพิ่นจะอ่อมสู่หอยสู่หมูได้หมดค่ะ แกงใส่ผลเลยก็ได้หมดค่ะพี่น้องมาเด้อเอาได้เวลากินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มีเว้าหลายความเด้ค่ะบัดนี้นะ ลงมือกินนะป้าแพรเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาเด้อค่ะมา คุยป่นกะปูนะป้าแพรค่ะ โอ้ยข้าวเหนียวคำ ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆซะเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ปั้นข้าวเหนียวเด้อค่ะพี่น้องมาเด้อมาคุย ป่นอีปูนะป้าแพรค่ะพี่น้อง เอาหมอบสมองสมอนนะพี่น้องเนาะอยู่เคยอยู่ไกลก็ฮักแพงกันคือเก่าค่ะมาเด้อ แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง กินอีหลีกินอีหลีไม่ได้กินดิ้นนะค่ะพี่น้องนี่นะ อ้าวถ้าชอบนี่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อประเพ วิถีภูไท channel ด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะนอนหลับฝันดีทุกคนทุกคนนะคะพี่น้องเด้อ อากาศหนาวแล้วห่มผ้า นุ่งเสื้อหลายๆชั้นเนาะพี่น้องเนาะเอาแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะพบพ้อเดี๋ยวใหม่ค่ะ